สวัสดีค่ะพบกับ Request Room อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะผมมากับปัญหาโลกแตกอีกแล้วนะคะ คือ ผมวันนี้ผมนั่งนั่งดูผลการวิเคราะห์นะคะ แล้วก็อยู่ดีๆนะคะ คือผมมียอดคนติดตามเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นมาแหละ เออแต่ว่าอย่างอย่างยกตัวอย่างนะคะ เมื่อเช้าสมมุติว่าเมื่อเช้าเนี้ยนะคะ มียอดคนติดตามเพิ่มขึ้นห้าคนสมมุตินะคะ มียอดคนติดตามเพิ่มขึ้นห้าคน แล้วพอสายๆนะคะ อ้าว หายไปนะคะ ยอดติดตามหายไป ผมก็เลยงงว่า เฮ้ย มันเป็นเพราะอะไรหรือว่า อินเทอร์เน็ตผมไม่เสถียร หรือว่า YouTube เป็นอะไร เขาลืมอัปเดตหรือเปล่า ก็เลยแบบงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ YouTube นะคะ หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกับช่องของเรานะคะ ก็สงสัยนะคะ กลับเข้าไปดู เข้าไปดูไอ้ตรงที่เขาวิเคราะห์นะคะ เข้าไปดูไอ้ตรงหลังบ้านนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ คือปุ๋มก็ไม่รู้นะคะ ว่ามันเกิดเกิดอะไรขึ้นนะคะ อาจจะเป็นความผิดพลาดของปุ๋มไหมที่มือไปโดนปุ่มอะไรหรือเปล่า แล้วทำให้เราไปเลิกติดตามใคร หรือเพื่อนๆเลิกติดตามเราอะไรอย่างนี้ไหม แล้วหรือว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ชื่นชอบเราจริงๆนะคะ เขาก็เลยเลิกติดตามนะคะ หรือว่าปุ๋มเข้าไปหลังบ้าน แล้วก็ไปเช็คแล้วมือปุ๋มไปโดนปุ่มอะไรหรือเปล่า คือปุ๋ม เออ ปวดหัวมากแล้วอยู่ดีๆ คือแบบยอดมันหายไปปุ๊บ แล้วมันทำให้ปุ๋มรู้สึกใจแป้วนะคะ เฮ้ย ฉันทำอะไรไม่ถูกหรือเปล่า หรือว่าฉันวิดีโอฉันมันไม่โอเคไหมเนี่ย คือ คือทำไมเขาเลิกติดตามฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออยากจะบอกทุกคนนะคะว่าถ้าเกิด คุณดูวิดีโอแล้วนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่านี่คือสไตล์ของคุณ หรือว่าคุณรู้สึกที่อยากจะฟังเขาพูด หรือว่ารู้สึกว่าวิดีโอเขาดีเนี่ย คุณถึงกดติดตามเขานะคะ อย่ากดติดตามแล้ว ออกไปเฉยๆนะคะ อย่ามาหลอกให้อยากแล้วจากไปนะคะแล้วไม่ได้รักเขาจริง หรือว่าไม่ได้ชอบเขาจริง อย่าเพิ่งกดติดตามเขานะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่านะคะ มันจะทำให้คนที่ ที่ทำ YouTube ใหม่เนี่ย เขาจะรู้สึกดีใจ แค่ชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเหมือนปุ๋มเนี่ย คือปุ๋มรู้สึกแบบ เฮ้ย พอมีคนมากดติดตามเรา เราก็รู้สึกดีใจนะคะ รู้สึกดีใจ เอ้ย สักพักนึง อ้าวทำไมหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มัน มันรู้สึกเฟลอะค่ะ ไม่รู้นะคะว่าทุกคนเจอ เหตุการณ์เดียวกับปุ๋มหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ปุ๋มเจอ เจอเหตุการณ์นี้แล้วมันทำให้ปุ๋มรู้สึกใจแป้วนะคะ อยากจะบอกทุกคนนะคะ ถ้ารักกันจริงนะคะ ก็ให้กดติดตามไว้นะคะ คือ YouTube ใหม่นะคะ คือต้องเข้าใจว่าแบบ เออ อะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> เนาะวันนี้นะคะ ปุ๋มก็แบบโอ้ปวดหัวทำไมยอดหายนั่งดูผลวิเคราะห์แล้วก็เออเวียนหัวปวดหัวตึ๊บ แล้วทำไมอยู่ดีๆยอดคนหายไปมือฉันไปโดนปุ่มอะไรหรือเปล่าหรือว่าฉันทำคลิปไม่ดี Oh my god.